ជួនកាលម៉ែឪបងប្អូន ខាងប្រទេសសៀម สวัสดีประชาชนชาวไทย ผมพลเอกเตีย ตั้งแต่ผมออกสื่อทำคลิปมาก็หลายคลิปนะ ได้ข่าวว่าตอนนี้ในเมืองไทย ประเทศไทย พากันเอาไปลงติ๊กต็อกเยอะมากเลย ผมเข้าไปเช็คในติ๊กต็อกของประเทศไทย เจอแต่หน้าผมเลย เยอะมาก คนดูเป็นหลายล้านเลยนะ หลายล้านเลย ผมไม่พอใจมากเลยนะ ที่พวกคุณเอาผมไปประจานในติ๊กต็อก หรือในเฟซ ในอะไรก็ตามเนี่ย พวกคุณไม่ได้ให้เกียรติพลเอกอย่างผมเลย ผมไม่ใช่คนธรรมดา ผมไม่ใช่คน ผมเป็นพลเอกแห่งกองทัพกัมพูชา ผมเป็นลูกของพลเอกเตียบัน รู้จักไหมพลเอกเตียบันนะ ตระกูลเตียของเราเนี่ย เตียแปลว่าเป็ด เป็ดกาบกาบนะ เพราะตระกูลเราชอบกินลาบเป็ด เสื่อมเสียมากเลย จากการกระทำของพวกท่านในเมืองไทย ที่เอาไปลงในติ๊กต็อก ไม่ได้ไว้หน้าให้เกียรติ ให้ความเคารพผมเลย คุณเอาไปลง ลงแล้วมันก็มีคนมาคอมเมนต์ 99% ในคอมเมนต์มีด่าผม ด่าถึงโคตรพ่อโคตรแม่ โคตรเหง้าศักราชวงศ์ตระกูลผมเสียหายหมดเลย ผมไม่พอใจมากเลย ขมับมันพอจัดอย่างខ្លាំង តែមនុស្សសៀមឯងនេះមកខមមិនថាខ្មាតខ្ញុំនេះ ผมไม่พอใจที่คนไทยมาคอมเมนต์ด่าผม บางคนด่าว่า แก่ใกล้ตายแล้ว เก็บแรงไว้กินข้าวเถอะ บางคนคอมเมนต์ว่า เหล้าขาวสักเป๊กไหมลุง กูไม่เคยกินเหล้าขาว นายทหารอย่างไอ้เตียนี่ไม่เคยกินเหล้าขาว กูกินแต่เหล้า 40 บางคนมาคอมเมนต์ว่า มาพูดอะไรอยู่แถวนี้ หาหลับหานอนไป บางคนมาล้อเลียนฟันผมเนี่ย ฟันผมเนี่ย ฟันหลอ เกิดจากการสู้รบ ผมพาทหารบุกเข้าไปในแนวหน้าแล้วโดนยิงปากนี่ ตอนยิงปาก ก็เลยทำให้ฟันหลอ แต่ทำไมผมไม่ตาย ผมมีของดี ทหารเขมรมีของดีทุกคน ลองมารบกับประเทศไหนๆ ก็ไม่มีวันตาย ไอ้ที่ตายที่อยู่ช่องบกเมื่อวันที่ 28 เนี่ย มันชนต้นกล้วยตาย ไม่ได้โดนกระสุนของทหารไทย เพราะฉะนั้นกระสุนของทหารไทยไม่มีทางทำอะไรของทหารเขมรได้ มาล้อเลียนว่าผมฟันหลอ ผมอยากถาม ฟันหลอนี่ มันได้ไปล็อกหัวนมแม่มึงไหม ฟันหลอนะไม่ใช่ครีมล็อกหัวนมแม่มึงนะ เมียมึงนะ กูโกรธนะ มาว่ากูฟันหลอ ว่าอะไรอะไรกูนายพลไม่โกรธ ทีหลังอย่าว่านะ โอ้ มาด่ากู มีแต่คนมาด่าไอ้นั้นอย่างนี้ โอ้โห อย่างนี้ ว่าพวกกูผิด ว่ากูรุกราน กูไม่ได้รุกราน เพราะกูอยู่มานานแล้วอะ ก็กูไม่ไปง่ายๆ ด้วย กูจะขุดหลุมใหม่เลย ตอนนี้ให้ลูกน้องเริ่มขุดละ ขุดตอนกลางคืน เพราะจะไม่มีใครเห็น ไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมเขมรดอกประเทศไทย กระจอกกระจอก สู้หัวทหารเขมรอย่างกูไม่ได้ดอก ฮะ ดังเป็นดาวติ๊กต็อกแล้วกูในประเทศไทย ไม่มีแต่คำว่าด่า คนเขมรเขาไม่เข้ามาดูเลยนะ เพราะเขาเกรงใจกู ไม่เข้ามาดู ไม่เข้ามาด่ากู เพราะคนเขมรเขารักกูอะ เขาถือว่ากูเป็นวีรบุรุษอะ ทีหลังอย่าเข้าไปคอมเมนต์ด่ากูอีกนะ โดยเฉพาะด่าว่ากูฟันหลอ ฟันหลอเรื่องของกู ไม่ใช่ครีมล็อกหัวนมแม่มึง พวกไอ้เจ้านี่